เพิ่มพื้นที่สีเขียวโดยที่ทางด้านของ เดอะมอลล์ กรุ๊ป ครับก็ได้มีการลงพื้นที่ปลูกต้นไม้ให้ได้ผืนป่าชุมชนบ้านนาหวายนะครับจังหวัดน่าน ในเนื่องในโอกาสของวันโอโซนโลกครับ ที่ป่าชุมชนบ้านนาหวายนะครับอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านตัวแทนนะครับจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพร้อมผู้บริหารเดอะมอลล์กรุ๊ป พร้อมกับปกครองอำเภอนาหมื่นผู้นำชุมชนพร้อมชาวบ้านร่วมกันปลูกป่าบนพื้นที่ 30.5 ไร่โดยอัตราการปลูกจะต้องรอดและยืนต้นได้ไม่น้อยกว่า 10 ปี กิจกรรมปลูกต้นไม้ให้ได้ผืนป่ากับพันธมิตรโครงการ Care the Wild ปลูกป้อง Plant and Protect เนื่องในวันโอโซนโลกมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 80 คนครับ
โดยเดอะมอลล์กรุ๊ปก็จะเดินหน้าโครงการเดอะมอลล์โกกรีนมุ่งสู่การเป็นห้างสรรพสินค้าสีเขียวด้วยเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้สุทธิเป็นศูนย์ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ที่20%ถึง25%ภายในปี 2573 เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์แห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ